ใกล้ไม้นิดนึงค่ะพี่ค่ะโอเค
เธอร้องเสียงไอเพลงนั้นเพลงอะไรวะ
อะไรนะ
เชิญนะคะ
เพลงดนตรีมันร้องอะไรวะของ
3 2 1
ครั้งนี้กลับมาใหม่รูปแบบเขาเรียกว่า มาใหม่แบบพิเศษกว่าเดิมค่ะ
ไม่รู้ชื่อเพลงอะไร
All Star ก็จะเป็นการรวมกันของนักร้อง ที่เคยผ่านการประกวดมาแล้ว 8 ซีซั่นนะครับเรียกว่าทางรายการก็ไปเชิญมาไปชวนมาน้องๆกลับมาเองด้วย ก็เป็นการรวมหัวกะทิตั้งแต่ซีซั่น1ถึงซีซั่น8ทุกคนทีเด็ดหมดครับ
บางคนนี้ก็คือไปเป็นศิลปินแล้วด้วยคือกลับมา
ใช่ใช่ครับบางคนก็โด่งดังไปแล้วมีผลงานไปแล้วก็
บางคนเป็นศิลปินไปแล้ว หรือบางคน ก็กลายเป็นสาวไปแล้ว ก็มีเธอไม่ประหลาดใจเหรอบางคนหันมาเฮ้ย
ใช่คนเดียวกันไหม
จากหนุ่มเป็นสาวไปแล้ว แต่ว่าก็น่ารักเหมือนเดิม
แต่รวมๆประหลาดมาก 10 ปีหรือ 8 ปี 9 ปีไล่ปีทุกคนกลับมาจะแบบดูดีอ่ะ ดูดีแบบว่าดูแบบเฮ้ยจำไม่ได้เลย
แต่มันพลิกโผมากนะมันเป็นอะไรที่พลิกโผมากคือแบบ เรานึกในใจนะทุกคนต้องแอบนึกในใจนะคนเป็นโค้ชว่าไอคนเนี้ยแม่งคราวที่แล้วแย่งกันแทบเป็นแทบตายแล้วแม่งเข้าไปอยู่แบบใกล้แชมป์มากเลยปีนี้มันจะมาเปล่าวะมาแล้วใครจะกดไหมหรือไม่กดหรือยังไงมันจะกลับมันจะเลือกฉันเปล่าวะหรือมันจะไปกลับไปอยู่ทีมมันหรือทีมเรา เฮ้ยถ้าทีมเราไม่เลือกเรา เราจะเสียใจไหม ไปดูของจริงเลย
เมื่อกี้พี่เห็นพูดว่าบางคนนี้มากลับมาแต่เราจำเสียงเขาไม่ได้ก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะ
เพราะว่าบางคนก็เปลี่ยน แบบเหมือนแบบ อยากทำอะไรใหม่ ๆ บ้าง อยากจะเซอร์ไพรส์เราบ้างอ้าวเซอร์ไพรส์ชีวิตชีวิตก็เซอร์ไพรส์กลับ
ว้าว
ทีนี้เกณฑ์ในการเลือกค่ะด้วยความที่มันเป็น All Star มันยากขึ้นสำหรับเรานะคะหรือว่าเราตั้งโจทย์ให้มันสูงขึ้นสำหรับ
กว่าผมจะพังอ่ะ
ตอนนี้เป็นผมไง
ตอนนี้เป็นพี่ก้องแทน
อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ก้องละกันค่ะเทปแรกฝากนิดนึงละกันจากซีซั่นนี้เพราะว่าแบบเซอร์ไพรส์เยอะมาก
ตั้งแต่เทปแรกเลย
ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่เรียกว่าผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกที่สุดนะโค้ชหนักใจที่สุด เครียดที่สุด เหนื่อยที่สุด สนุกที่สุด ฮาที่สุด แต่ผมว่าคนดูสิ่งที่จะได้รับสิ่งเดียวคือความสนุกที่สุดเหมือนกันสำหรับซีซั่นนี้ครับ
ทางไหนคะปีนี้ดูทางไหนคะ
ทีวีครับ
ช่อง
ช่องวัน31ไงครับพี่น้อง คุณก็กดไว้คุณก็มีทุกบ้านอยู่แล้วอันนี้รีโมทก็คือ กดเสร็จแล้วก็โยนทิ้งไปเลย
ไม่ต้องเปลี่ยนช่อง
ก็ดูหลายเรื่องได้ ต่อเนื่อง
ยาว
17 กรกฎาคม6โมงเย็นอยู่บ้านทุกคน เปิดช่องวัน รับรองสนุกแน่นอน
ไม่ต้องไปไหนเลย
เริ่ม ทุกวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเย็นนะคะ ทางช่องวันช่อง 31 นะคะ ทุกวันอาทิตย์ เริ่มต้นครั้งแรกเลย คุณจะอะไรมันไม่เด็ดพิเศษเท่ากับวันแรกครั้งแรกของรอบนี้นะคะ All Star วันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะคะ เวลา 6 โมงเย็นวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ